สวัสดีครับ สำหรับในคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมารู้จักกับซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า VIA กันครับ หลายๆคนเนี่ยที่เริ่มเข้ามาในวงการ Custom Keyboard นะครับ เวลาที่เราจะซื้อคีย์บอร์ดสักหนึ่งตัวเนี่ย ก็คงจะเห็นผ่านตากันมาบ้างนะครับ ว่าทางผู้ผลิตเนี่ยมักจะเขียนสเปคของตัวบอร์ดมาว่า Support VIA และ คิว เอ็ม เค นะครับ ซึ่งหลายๆคนก็คงจะเป็นเหมือนผมว่า แล้วเจ้า VIA ที่เขาบอกว่า Support เนี่ยมันคืออะไร โดยถ้าพูดง่ายๆนะครับ VIA เนี่ยก็เหมือนซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการควบคุมคีย์บอร์ดครับ และพอผมพูดอย่างนี้เนี่ย หลายๆคนก็คงจะสงสัยว่า แล้วเราจะต้องมีซอฟต์แวร์ในการควบคุมคีย์บอร์ดไปทำไม ปกติแล้วเนี่ยเราเสียบคีย์บอร์ดเข้าไปก็ใช้งานได้เลย หรือเวลาเราไปซื้อคีย์บอร์ดแบรนด์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ASUS Dell หรือว่า Logitech Corsair อะไรพวกนี้ ก็มักจะมีซอฟต์แวร์ของทางแบรนด์นั้นๆมาให้เลยนะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็จะมาอธิบายให้ฟังง่ายๆนะครับ คีย์บอร์ด custom เนี่ยมันไม่ใช่คีย์บอร์ดที่เป็นแบรนด์ใหญ่ขนาดนั้นครับ บางทีเนี่ยการที่จะทำคีย์บอร์ด custom สักอันหนึ่งเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่คุณเนี่ยเป็นดีไซเนอร์นะครับ แล้วก็มีไอเดียที่อยากจะทำบอร์ดบอร์ดหนึ่งขึ้นมา และคุณก็เอาเงินหรือว่าเอาทุนเนี่ยไปจ้างโรงงานให้ผลิต พี ซี บี ผลิตเคส ผลิต plate ออกมานะครับ แต่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะมีกำลังหรือว่ามีความรู้ทางด้านของซอฟต์แวร์ที่จะมาควบคุมคีย์บอร์ดครับ เพราะว่าการพัฒนาซอฟต์แวร์ให้รองรับกับตัว device เนี่ยใช้ทุนค่อนข้างเยอะนะครับ ที่จะทำให้มันเสถียรแล้วก็ใช้งานได้ดีที่สุดครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย VIA จึงเกิดขึ้นมาครับ เพื่อ support สิ่งเหล่านั้น VIA Software เนี่ยก็คือเป็นซอฟต์แวร์ Open Source นะครับ ที่ให้เหล่าโปรแกรมเมอร์หรือว่าคนที่ทำคีย์บอร์ด custom ต่างๆเนี่ยสามารถดาวน์โหลดไป แล้วก็ใช้เป็นตัวกลางนะครับ ที่ใช้ในการควบคุมบอร์ดได้นั่นเอง โดยเจ้าตัวซอฟต์แวร์ VIA นะครับ เปรียบเทียบง่ายๆก็คือเหมือนซอฟต์แวร์ควบคุมคีย์บอร์ดของหลายๆเจ้าที่เรารู้จักกัน ไม่ว่าจะเป็น Corsair Logitech ASUS พวกนี้แหละครับ แต่เพียงแต่ว่าอันเนี้ยเป็นศูนย์รวมที่คีย์บอร์ด custom หลายๆเจ้าเนี่ยเลือกมาใช้งานครับ โดยเราเห็นตรงหน้าจอตรงนี้นะครับ นั่นก็คือหน้าเว็บหลักของ VIA Software นั่นเองครับ วิธีการเข้ามาเนี่ยก็ง่ายมากเลยครับ เราก็พิมพ์ในหน้า Google เลยนะครับว่า VIA Software นะครับ แล้วก็เข้าลิงก์แรกมาเลย ก็จะเจอกับหน้านี้เลยครับ ภายในเว็บไซต์นะครับ ไม่ได้มีหน้าต่างอะไรมากมายนะครับ ก็จะมีหน้าต่างหลักตรงนี้ แล้วก็มีให้กดดาวน์โหลด มีส่วนของ Support Keyboard แล้วก็มีส่วนของ Document แล้วก็ Firmware ครับ ทีนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายนะครับว่าแต่ละส่วนคืออะไร ในส่วนของดาวน์โหลดนี่ก็ไม่มีอะไรครับ ก็คือการกดเข้ามาเพื่อดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ ไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์เวอร์ชันต่างๆ หรือว่าซอฟต์แวร์ที่รองรับสำหรับ Mac Linux หรือว่า Windows นั่นเองครับ ส่วนที่สองนะครับ ก็คือส่วนของ Support Keyboard อย่างที่บอกครับว่า VIA Software เนี่ยไม่ได้รองรับคีย์บอร์ดแค่ตัวเดียวนะครับ คีย์บอร์ด custom หลายๆเจ้าเนี่ยก็เลือกที่จะใช้ VIA ในการเป็นซอฟต์แวร์หลักของคีย์บอร์ดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ซื้อคีย์บอร์ดขึ้นมาเนี่ยก็สามารถที่จะมาเช็ครุ่นของตัวเองได้นะครับ ว่ารองรับ VIA ไหม กรณีที่ในเว็บไซต์ของคีย์บอร์ดตัวนั้นเนี่ยไม่ได้บอกมานะครับ อย่างเช่นในส่วนตรงนี้ครับ อย่างเช่นในซอฟต์แวร์ของ VIA เนี่ยก็ยังรองรับเฟิร์มแวร์ของ จี เอ็ม เอ็ม เค Pro ด้วยครับ แม้ว่า จี เอ็ม เอ็ม เค Pro เนี่ยจะมีซอฟต์แวร์ของเขาแยกต่างหากนะครับ แต่ภายใน VIA เนี่ยก็สามารถรองรับด้วยเช่นกัน รวมไปถึงตัวอย่างเช่น Grey Studio Space หกสิบห้า นะครับ Space หกสิบห้า เนี่ยก็รองรับอยู่ในตัว VIA เช่นกันครับ รวมไปถึงคีย์บอร์ด custom หลาย ๆ ตัวนะครับ ที่อาจจะไม่ใช่ยี่ห้อเดียวกัน แต่ว่าใช้ Layout หรือว่าใช้เฟิร์มแวร์ที่ใช้ตัวเดียวกันได้นะครับ ก็จะรองรับอยู่ภายในเว็บไซต์นี้นั่นเอง โดยผมต้องบอกก่อนนะครับว่าคีย์บอร์ดที่รองรับอยู่ใน VIA ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ใช่คีย์บอร์ดแบรนด์นะครับ พวกคีย์บอร์ด ASUS Logitech หรือว่าจะเป็นพวก Corsair อะไรพวกนี้ครับ ไม่ได้รองรับอยู่ใน VIA นะครับ เพราะว่าพวกนั้นเนี่ยมีซอฟต์แวร์ของเขาเองอยู่แล้ว รวมไปถึงคีย์บอร์ดขวัญใจมหาชนอย่างเช่น อาร์ เค นะครับ ตัว อาร์ เค เนี่ยผมเคยลองดูแล้วครับ ก็ไม่ได้มีฟังก์ชันหรือว่าไม่ได้มีเฟิร์มแวร์อยู่ใน VIA นะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าตัว อาร์ เค เนี่ยหลาย ๆ รุ่นก็จะมีซอฟต์แวร์ของเขาเองอยู่แล้วด้วยครับ ในส่วนแท็บที่ สาม นะครับ ก็คือแท็บ Document ตรงนี้ก็คือเป็นส่วนของการเขียน coding ของแต่ละคีย์บอร์ดครับ เป็น coding เพิ่มเติมนะครับ ก็อันนี้เนี่ยตัวผมก็ไม่ได้รู้เยอะเท่าไหร่นะครับ โดยเท่าที่ดูเนี่ยก็คือจะเป็นโค้ดของพวกเรื่องชื่อของบอร์ดหรือว่าโค้ดเรื่องของแสงไฟต่างๆในคีย์บอร์ดนั่นเองครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าคนที่พอจะมีความรู้เรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็คงจะเข้าใจเป็นอย่างดีนะครับ และก็ส่วนสุดท้ายนะครับคือส่วนของเฟิร์มแวร์ เนื่องจากว่าบอร์ดหลาย ๆ ตัวเนี่ยที่เป็น custom keyboard นะครับ หลังจากที่เราซื้อมาแล้วเนี่ยไม่ได้มีการอัปเดตเฟิร์มแวร์มาให้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้กับคีย์บอร์ดเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยบางตัวที่ไม่ได้อัปเดตเนี่ยอาจจะทำงานผิดพลาดหรือว่าอาจจะทำงานไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์ก่อนนะครับ โดย custom keyboard หลาย ๆ เจ้าสมัยนี้เนี่ยก็มักจะมีการ pre-flash หรือว่ามีการอัปเดตเฟิร์มแวร์มาให้แล้วครับ แต่ในบางเจ้าเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้มีการอัปเดตที่ไวขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ซื้อ Custom Keyboard มาเนี่ยก็ควรจะมาลองเช็คเฟิร์มแวร์ล่าสุดดูนะครับ แล้วก็อัปเดตเข้าไปนะครับ โดยตรงนี้เนี่ยก็จะมีเฟิร์มแวร์ของหลาย ๆ ยี่ห้อหลาย ๆ รุ่นเลยครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีอยู่ใน list ของ Support Keyboard นั่นแหละครับ อย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นตัว Space หกสิบห้า หรือตัว จี เอ็ม เอ็ม เค Pro เนี่ยก็จะสามารถมาดูแล้วก็อยู่ตรงนี้ได้เลยครับ เอาละครับ ทีนี้เราก็จะมาดูตรงส่วนของหน้าจอโปรแกรม VIA กันบ้างนะครับ เอาละครับ และนี่ก็คือส่วนของหน้าจอโปรแกรม VIA นะครับ โปรแกรมของ VIA เนี่ยก็จะดูเรียบง่ายครับ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนนะครับ โดยครั้งแรกที่เราเปิดขึ้นมาเนี่ย ตรงหน้าต่างตรง config ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นว่า searching device ขั้นตอนนี้เนี่ยให้เราเสียบสายคีย์บอร์ดของเราเข้าไปกับเครื่องคอมซะก่อนนะครับ มันถึงจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมา โดยที่เราจะดูยังไงว่าคีย์บอร์ดของเรา support หรือไม่ support กรณีที่เราขี้เกียจไปดูในส่วนของในเว็บไซต์นะครับ ให้เราลองเสียบคีย์บอร์ดเข้ากับตัวคอมพิวเตอร์แล้วก็ลองเปิด VIA ดูครับ ถ้าสมมุติว่าตรงหน้าตรงนี้เนี่ยไม่ขึ้นแบบผม มันขึ้นคำว่า searching device เนี่ย แปลว่าคีย์บอร์ดของคุณไม่ได้รองรับ VIA นะครับ โดยที่คีย์บอร์ดส่วนใหญ่ที่ไม่รองรับก็คืออย่างที่บอกไปครับ เป็นคีย์บอร์ดแบรนด์นะครับ โดยหน้าต่างของ VIA เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย สาม หน้าต่างหลักๆนะครับ ก็คือ Config Key Tester แล้วก็ Setting ครับ ในหน้า Config เนี่ยก็คืออย่างที่บอกครับ หลังจากที่เราเสียบคีย์บอร์ดเข้าไปแล้วเนี่ย ตรงหน้าต่างตรงนี้ก็จะขึ้นมาเลย แล้วก็จะบอกเราทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อรุ่นของบอร์ดของเรา จำนวน layer ที่เรามี รวมไปถึงหน้าต่าง Layout นะครับ โดยตรงนี้เนี่ยของผมใช้เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะขึ้นเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมา บางคนที่เปลี่ยนไปใช้เป็น เจ็ดสิบห้า แบบ จี เอ็ม เอ็ม เค Pro หรือว่าไปใช้แบบ Full Size มันก็จะขึ้นเป็น Full Size ขึ้นมาครับ ทีนี้เนี่ยเราก็ลองมาดูทางด้านซ้ายมือนะครับ ทางด้านซ้ายมือ สาม แถบบนเนี่ยก็คือเป็นแถบที่ใช้สำหรับการตั้งค่า Layout ซะส่วนใหญ่ครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Key Map ต่างๆ ก็คือการปรับเปลี่ยน Layout ของคีย์บอร์ดนะครับ การตั้ง Macro ของคีย์บอร์ด แล้วก็ การที่เราจะสามารถโหลดตัว preset ของบอร์ดตัวอื่น หรือว่านำ preset ของเราเนี่ยไปใช้กับบอร์ดตัวอื่นได้ครับ ก็สามารถที่จะเซฟแล้วก็โหลดของบอร์ดตัวอื่นมาใช้ได้ครับ โดยเรามาดูทีละหมวดกันนะครับ ผมจะเน้นไปที่หมวดของ Key Map นะครับ เพราะหมวดอื่นเนี่ยค่อนข้างที่จะทำงานยุ่งยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้ผมก็จะสอนแค่ส่วนของ Key Map ก่อนนะครับ ในส่วนของ Key Map นะครับ พอกดลงมาเนี่ยเราก็จะเห็นหน้าต่างด้านล่างเพิ่มมาเต็มเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Basic Media Macro Layer Special คิว เอ็ม เค Lighting นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนของการ Custom Layout ของบอร์ดครับ โดยเมื่อเรากดลงไปที่ตัวบอร์ดตรงนี้เนี่ยจะสังเกตว่าจะมีวงขึ้นมานะครับ เป็นวงสี่เหลี่ยมขึ้นมาตามตัวอักษร อันนี้เนี่ยแปลว่าเรากำลังเลือกปุ่มนั้นอยู่ครับ อย่างเช่น ผมเลือกที่จะเปลี่ยนปุ่มตัว E เนี่ย แล้วไปกดปุ่มตัว R แทน แปลว่าเวลาผมกดคีย์บอร์ดลงไปเนี่ย ปุ่มตัว E ตรงนี้จะกลายเป็นตัว R แทนแล้วครับ นั่นก็คือการ assign ปุ่มใหม่นั่นเอง โดยที่เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้อิสระเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเอาปุ่มตัว Q ให้กลายเป็น ปุ่มตัวอักษรพิเศษ หรือว่าจะกลายเป็นตัวควบคุมไฟนั่นเองครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะสามารถที่จะมาเลือกแล้วก็มาลอง custom ตามใจได้นะครับ โดยบางคนเนี่ยก็จะถนัดเปลี่ยน ปุ่ม Windows กับ Alternate เนี่ยให้สลับกัน หรือว่าเปลี่ยนตัว Control กับ Windows ให้สลับกันก็แล้วแต่ความชอบครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถควบคุมได้หมดเลยนะครับ โดยที่เราสามารถทำได้อีกหลาย layer เลยครับ โดยตรง layer พวกนี้นะครับ ใครที่ใช้คีย์บอร์ดประเภท หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือใช้คีย์บอร์ด อาร์ เค เนี่ยก็คงจะเข้าใจนะครับว่า คีย์บอร์ด หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีปุ่มที่น้อยลงนะครับ ทำให้บางทีเนี่ยการกดฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยเราจะต้องกดปุ่มฟังก์ชันบวกกับคีย์พิเศษเพิ่มเติมครับ ถึงจะได้ฟังก์ชันนั้นเพิ่มเข้ามา อย่างเช่นเราต้องกดปุ่มฟังก์ชัน แล้วก็กดเลขหนึ่งถึงจะกลายเป็น เอฟ หนึ่ง อย่างเงี้ยครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ ให้ layer ศูนย์เนี่ยกลายเป็น F ทั้งหมดเลย เพราะว่าเราอาจจะใช้งานปุ่มฟังก์ชันเยอะมากกว่านะครับ แล้วก็ layer หนึ่งเป็นต้นไปเนี่ยค่อยเป็นปุ่มเลขหนึ่งหรือว่าเครื่องหมายตกใจอะไรพวกนี้เพิ่มเติมครับ ก็สามารถทำได้ตรงนี้เลย แถบต่อมานะครับก็คือแถบ Key Tester ครับ ตรงนี้เนี่ยเป็น แถบที่เอาไว้ใช้ทดสอบคีย์บอร์ดนะครับ ก็คือหลังจากที่เราเสียบเข้าไปเนี่ย ตรงหน้านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ดที่รองรับ VIA หรือไม่รองรับนะครับ ก็จะสามารถเปิดตรงหน้านี้ได้เสมอครับ โดยที่พอเราเสียบเข้าไปเนี่ยเราก็สามารถกดได้เลยครับ โดยที่ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถทดสอบคีย์บอร์ดได้เหมือนกับในเว็บไซต์เลยนะครับ ก็คือเราไม่ต้องไปเปิดเว็บไซต์ เราเปิดแค่เพียง VIA Software เนี่ยก็รองรับการทดสอบได้หมดเลยครับ ส่วนการตั้งค่าด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นมีการรีเซ็ตคีย์บอร์ด แล้วก็ส่วนของ Test Matrix แล้วก็ Key Sound นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะ Test Matrix เนี่ยเอาไว้สำหรับในการ test Key Mapping ต่างๆนะครับ ส่วน Key Sound เนี่ยก็คือเมื่อเราเปิดเนี่ยเวลาเรากดปุ่มไปหนึ่งปุ่มนะครับ มันจะมีเสียงออกมานะครับ เพื่อยืนยันว่าเรากดแล้วมัน Active จริงๆนะครับ และในส่วนสุดท้ายก็ไม่มีอะไรครับ เป็นการ Setting ของตัวโปรแกรมเฉยๆครับ เอาละครับ และนี่ก็คือคร่าวๆของโปรแกรม VIA นะครับ หวังว่าคงจะทำให้หลายๆคนเนี่ยเข้าใจมากขึ้นนะครับว่ามันคืออะไร ถ้าใครอยากจะให้ผมสอน VIA เนี่ย หรือว่าอยากจะให้มีทำคลิปเกี่ยวกับ VIA มากขึ้นเนี่ย ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะครับ ผมก็จะพยายามบอกหรือว่าสอนเท่าที่ผมรู้นะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งกับโปรแกรมนี้มากเท่าไหร่นะครับผม วันนี้ก็มีเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ และก่อนจากกันก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามเพจ NativeSpectre กันด้วยนะครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยเราก็ได้มีบริการรับ lube switch เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ ใครที่สนใจยังไงเนี่ยสามารถกดลิงก์ใต้คลิปเพื่อเข้าไปในเพจและสอบถามกันได้นะครับผม